อันนี้ทดสอบ ผงที่ขูดมาจาก สับ3นะครับ ที่ เกิดขึ้นบริเวณ busbar นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองวัด insulation เทียบกันนะครับ อันนี้วัดตรงกระดาษนะครับ ได้ test ที่ 500 โวลต์นะครับ ลองกด test ครับ ได้มากกว่า 550 นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะ test ที่ ตัวผงที่เก็บตัวอย่างมานะครับ อันนี้วัด insulation ที่ 500 โวลต์นะครับ ได้ 0 เมกนะครับ 0.06 เมกนะครับ ก็ ถ้าหากว่า ฝุ่นนี้นะครับ ไปเกาะพวก insulator นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ทำให้เกิด flash over ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลองทำการทดสอบนะครับที่ 1,000 โวลต์นะครับ ครับ อันนี้ทดสอบนะครับ insulation นะครับ ที่ 1,000 โวลต์นะครับ เมกได้ 0 เมกนะครับนะเดี๋ยวลองดู นะครับจากลักษณะจะเกิดคล้ายๆเป็นประกายไฟนะครับ วิ่งนะครับ ห่างออกมานิดนึง